สวัสดีค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้เราจะมาดูว่าที่วัดหว้าเอนเนี่ยมันมีอาถรรพ์อะไร ที่วัดหว้าเอนเนี่ย มันมีอาถรรพ์อะไร อาถรรพ์ มีคนใส่ร้ายป้ายสี มีผู้หญิงใส่ร้ายป้ายสี ผู้หญิงคนนี้เป็นเพศที่สามเหรอ มีเพศที่สาม มีเพศที่สาม กระเทย กระเทย ทอม กระเทย ทอมก็ได้นะ กระเทย ทอม ใส่ร้ายป้ายสี เพราะว่าตกหลุมพรางความโลภของตัวเอง ที่วัดหว้าเอนเนี่ย มีอาถรรพ์อะไรเหรอ ดูแล้วมันไม่ใช่อาถรรพ์นะ มันเป็นเหมือนกับว่ามันมีผู้หญิงคนหนึ่งอะแต่งเรื่องใส่ร้ายป้ายสี โดยร่วมมือกับทอม ร่วมมือกับตุ๊ด เพราะโลภอยากจะได้เงิน ตอนนี้ก็เป็นปัญหายุ่งวุ่นวายอะ ตอนนี้เป็นปัญหายุ่งวุ่นวายและมีหลายคนน่ะที่เดือดร้อน ปัญหาจะถูกแก้ได้นะ เหมือนต้องใช้กุญแจที่มันถูกรู ถ้าใช้กุญแจผิดรุ่นน่ะ มันก็ไขแก้ปัญหาไม่ได้ ปัญหาทุกอย่างอ่ะ ทางวัดน่ะ ทางวัดเนี่ยรับรู้ปัญหาทุกอย่าง เหมือนกับเห็นมาเป็นพระเนี่ย ทางวัดเนี่ยรับรู้ปัญหาทุกอย่าง ทางวัดเนี่ยรับรู้ปัญหาทุกอย่าง และต้องการที่จะเอาสิ่งไม่ดีอ่ะออกจากวัด มันก็มีคนที่ต้องการจะเข้ามาช่วยเรื่องนี้นะ มันมีผู้ชายสองคนผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะ แล้วก็ผู้ชายสองคนผู้หญิงคนหนึ่งกำลังหาทางเนี่ย แก้ปัญหาเหมือนเนี่ยผู้ชายคนนี้กำลังซ่อมรถมันมีคนอ่ะพยายามจะซ่อมแซมตรงเนี้ยแล้วก็มีเด็กๆเนี่ยรู้เรื่องนี้ ปัญหาเรื่องนี้มันจะจบลง อาถรรพ์ของวัดหว้าเอนมันก็เกิดจากคนเนี่ยแหละ อาถรรพ์ของวัดหว้าเอนมันก็เกิดจากคนที่โลภอยากจะหาผลประโยชน์อยากจะได้เงิน อาถรรพ์ของวัดหว้าเอนเกิดจากคน และคนเนี่ยทำให้มันมีปัญหา แล้ววัดเนี้ยก็มีชื่อเสียงวัดหว้าเอนมีชื่อเสียง คนที่แวะไปไหว้ที่วัดหว้าเอนน่ะมีเยอะเหมือนกันนะคนที่แบบ เนี่ยเอาดอกไม้ไปไหว้ เนี่ยคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เอาดอกไม้ไปไหว้อะมี เอ๋ว่าวัดหว้าเอนมันไม่ได้มีอาถรรพ์อะไรหรอก วัดหว้าเอนอ่ะมันก็เหมือนเป็นจุดที่ มีคนมนุษย์มาทำไม่ดีเอาไว้ตรงนั้นน่ะ มันก็เลยเป็นอาถรรพ์เป็นบาปเป็นกรรมคือคนที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้นน่ะทำไม่ดีมันก็เลยเกิดเป็นอาถรรพ์เพราะว่าตัวมนุษย์เนี่ยทำไม่ดี เนี่ย มันเป็นอาถรรพ์เพราะว่าคนเนี่ยแหละทำไม่ดี มันเป็นอาถรรพ์ที่เกิดมาจากคนน่ะแต่ในท้ายที่สุดวัดเนี้ยก็จะมีชื่อเสียงโด่งดังนะ แล้วก็จะมีคนแบบ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ บทสรุปนะคะ เงินทั้งนั้นเลย บทสรุปก็คือเขาทำเพราะว่าเขาอยากได้เงินน่ะ บทสรุปก็คือเขาทำเพราะเขาอยากได้เงิน แล้วก็มีความคิดสกปรก ทำเพราะอยากได้เงิน มีความคิดสกปรก ตกหลุมพรางความโลภของตัวเอง แล้วทุกวันนี้เขาก็ระแวง วัดว่าเอนไม่ได้มีอาถรรพ์อะไรหรอก แต่สิ่งไม่ดีที่มันเกิดขึ้นเนี่ย สิ่งไม่ดีต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดมาจากกฎแห่งกรรม เกิดมาจากการกระทำของคน เพราะว่าคนทำไม่ดี เพราะว่าคนทำไม่ดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาดูแลวัดจึงถอยห่างไม่มาดูแล เพราะคนทำไม่ดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงถอยหนีค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี ท่านใดที่อยากดูดวงเป็นการส่วนตัวกรุณาแอดไลน์มาค่ะ